ฮัลโหลเอาละครับตอนนี้อยู่กับผม Rockza Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Free Fire เหมือนเดิมกันนะครับ ลงแรงเหมือนเดิมเลยนะ อะไรทีมแบกไก่ไม่เข้าไม่เล่นจะลงโซโล่ ซึ่งตอนนี้ครับ ผมก็ถือว่าโชคดีนะ ได้กล่อง AirDrop นี่ ได้ตัวละครมา โมโคโมโคโมโคอะไรอะผมอ่านไม่ออกนะขออภัยนะครับ อยู่ที่ราคา 33 บาทนะ ผมว่าผมโชคดีนะ เพราะว่าผมเห็นเขาบอกกันว่าตัวละครนี้มันต้องแบบเติม 500 ขึ้นไปใช่ปะ มันถึงจะแบบว่าแบบได้ตัวละครในตัวเนี้ย โอ้ เท่าไหร่เนี่ยผมขอดูกันนะ 500เลยนะ 500 เพชร โอ้จัดว่าจ้าบอยู่ ลิงนี่มีแล้ว โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอทำการเติมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี้ผมเติมเสร็จเลยนะ โอเค โอเค ซึ่งตอนนี้ผมก็ทำการซื้อตัวละครมาเรียบร้อยนะ ซื้อไอ้แพ็ค airdrop ไปเรียบร้อยนะ นี่ไมโครอ๋อไม่ใช่ เดี๋ยวผมขออันนี้กันเปิดกัน โอเค นี่ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ไมโคร อะไรก็เป็นอะไรอีโลเคชั่น ตัวละคร ความสามารถพิเศษคือ แสดงศัตรูที่ไมโครยิงให้ทีมเห็นไปว่า2วินาที อะไรนะ อ๋อทักษะตัวละครไม่เป็นไรไปกัน ผมขอใส่เสื้อให้นี่ โอ้เสื้อไม่เท่เลย ก็ไม่มีให้เปลี่ยนอยู่แล้วเนาะ ก็เป็นชุดนี่แหละ โอเค นี่ โอเคหล่อเท่ โอเค ไม่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวเราไปลงแรงกันเลย เหมือนเดิมครับ ว่า rank Silver 3ตอนนี้ผมอยู่ Silver 3มานะ ผมก็ไม่ค่อยเล่นบ่อยนะนานๆมาอัดที แล้วก็ว่าถ้าเกิดมีเสียงรบกวนอะไรผมก็ต้องขออภัยก่อนนะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ไม่ใช่เป็นเพราะอะไรดีกว่า ผมไม่ได้ใส่หูฟังนะ โอเคนะ ไม่ได้ใส่หูฟังมาเลยมีเสียงรบกวนเข้าเยอะหน่อย เสียงติดติดขัดอะไรอย่างเงี้ยขออภัยนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาเล่นตัวใหม่ที่เรามาซื้อกันเลยไมโคร โมโคสิ ไมโคร <laughs> ไมโครเฉยเลย โมโคสิ โอเค นี่ โอ้โห ผมนี่ โอ้โห เขียวม่วง สวยงาม ก็ถือว่าคุ้มนะ ได้ตัวละครมาด้วย ได้ทั้งตัวละครได้ทั้งเพชรเลย โห192 เยอะไปไหมพี่ชาย ไปละ โดด ปึ๊บ ซึ่งผมบอกไว้ก่อนนะ ว่านี่นะครับ เป็นวันเป็นตาแรกของวันนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ อาจจะเล่นเบอร์เบอร์มั่วๆซั่วๆนิดๆ ก็ ช่างเลยครับ แล้วก็แบบผมเป็นมือใหม่ก็เหมือนที่บอกผมเป็นมือใหม่นะ ถ้าเกิดแบบว่าแบบมีคำแนะนำอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปผมนะว่าควรเล่นยังไงหรือว่าสอนผมเล่นหน่อยก็ได้นะครับ โอเค ผมจะลงที่เดิมนะ เขมมิมาสกิอ่ะ บิมาสกิอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ อ่านยังไงก็ต้องขออภัย เอ้ยไม่ใช่ถ้าเกิดอ่านยังไงก็ช่วยบอกผมหน่อยนะ อ่านไปก็ต้องขออภัยด้วย โอเค ผมไม่ค่อยคุ้นชินกับตัวอักษรในเกม Free Fire เท่าไหร่ แป๊บนะ แล้วที่โดนมันอยู่ไหนอะ เฮ้ย โอ้โห ไปซะไกลเลย ผมลืมดู พูดจนลืมดู ถึงไหมเนี่ย ถึงอยู่ ถึงอยู่ โอเค ไปแล้ว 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 โดดไปแล้ว ลงบ้านหลังเดิมครับ ตอนนี้เสียงเกมน่าจะเข้าแล้วนะ น่าจะนะครับ น่าจะ โอเคนะ พี่โดดลงมา เดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะมีการ stream ของเกม Free Fire นะ ผมบอกไว้ก่อนนะ เผื่อใครอยากจะดู โอ้ เสียงหมาเห่า ขออภัยด้วยนะครับ ไปแล้วฮะ เมื่อกี้มันเห็นคนแฮะ ผมไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม โอเค เก็บกระสุนก่อนเลย ผมไม่รู้ว่ามันปรับยังไงอ่ะ ผมไม่อยาก เก็บไอเนี่ยอะไรนะ ผมอยากเก็บปืนพกอ่ะ ปืนพกเอามาผมก็ไม่ได้ใช้จริงๆ โอ้ย VSS ไม่ได้ใช้อยู่แล้ว ไม่เอาหรอก อันนี้อะไรนะ โอ้ ของแต่งปืน ลืมไปต้องย่อ หมุนซ้ายหมุนขวาเช็คคนไม่มี โอเค แหมวิ่งต่อ โอ้โห ปืนลูกซอง เฮ้ย ของแต่งปืน เอา ของเดิมนี่นะ ไม่เป็นไร วิ่งต่อ วิ่งต่อ คือผมไม่เข้าใจนะ ว่าเขาเล่นกันยังไง ยิงกันอย่างเร็วเลย ดูดิครับ แค่กี่นาทีเองอะ ประมาณสัก 3-4 นาทียิงกันตายละ ไวกันจัด นี่คืออะไรนะ โอ้ย หมวก ไม่เอา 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 ไป กดผิด <laughs> ฟาร์มต่อไปครับ เฮ้ย เอา UMP ดีกว่า นี่แหละ ของเต็มแฮะ ฟาร์มาสเอาดีไหม ใส่กระสุนก่อนแล้วกัน อยากได้กระเป๋าเอล3กับ scope จังเลย ไม่ให้ scope ให้อะไรไม่รู้ ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีอยู่ครับ นี่ไง นี่ไง โอเค จัดว่าจับอยู่นะ อันนี้คืออะไรเนี่ย วงปะใช่ด้วย แห่อยู่ในวงนี้ผมอยู่ในวง โอเค ไป ฟาร์มต่อไปครับ ไม่ต้องรีบ รู้สึกว่าแถวนี้จะไม่ค่อยมีคนลงกันนะ ผมไม่เห็นคนเขายิงกันเลยแถวเนี้ย เฮ้ย M4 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 โอเคได้ MC มาแล้วขึ้นไปข้างบนนั้นก็เถอะ โมโคนี่ซ่อนเกาะเหรอครับ ดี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  ซ่อนเกาะจริงปะ ยิงจากไหนอ่ะ อุ้ยอุ้ยปืนเจ็บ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  เขายิงผมจากไหนอ่ะไม่มองไม่เห็นอ่ะ อยู่ไหนอ่ะ ไปเลยดีกว่าผมไม่สู้ ผมเล่นไม่เป็นครับไปดีกว่า หนีกัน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 เราจะไม่สู้ ผมเป็นคนไม่สู้คนครับ ฟาร์มต่อชิวๆ โอ้โหโอ้โห เรดโซน ระเบิดเอามาทำไมเอามาเขาไม่ได้ใช้ ดูดิ จาก50คนผมยังไม่นั่งมาอะไรเลยเหลืออยู่25คนละ คือแบบเขายิงไวกันมาก โอเควิ่งต่อ ของตอนนี้แย่ที่สุด อุ๊ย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 อะไรแดงๆอยู่ผ่านหน้าผมไปเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยอันตรายแฮะ โอ้โหโอ้โห อันตรายสุดๆเลยนะเนี่ย เลสโซนผมยังไม่อยากจะยุ่งเลย เห็นเกมแนวไอ เกมแนวแบบโดดร่มเนี่ย เจอเลสโซนทีนี่คือต้องวิ่งหนีกัน ไม่งั้นนะหล่น อุกกาบาตหล่นกลางกระหม่อม อาจจะเอ แตก ตายหนึ่ง ไปแล้ว อ๋อเมื่อกี้เขากินเห็ด กินเห็ดแล้วมีพลัง ระเบิดทิ้งของแต่งปืนไอ้พวกของแต่งปืนนี่ทิ้งให้หมดเลย เก็บเป็นกระสุนแทน โอเคน่าจะประมาณนี้แหละ เอาเฮ้ยแป๊บนึงนะ โหบอลลูนอยู่ซะไกลเลย ผมเกาไอ้เก็บหัวกะโหลกซะหน่อย มี airdrop ด้วย ไปหา airdrop กันดีกว่า หวังว่าแถวนี้คงจะไม่มีคนนะ ผมอยากได้ปืน AWM อ่ะ <laughs> นั่นแหละมีคนอยู่หลังผมหนึ่งคน ไปเขายิงกันไปเราจะไม่สนใจ น่าเขายิงกันอยู่บนนั้นหนอ เราเป็นคนไม่สู้คนผมบอกแล้ว ทำไมวิ่งบนน้ำมันหนืดจัง ไปแล้ววิ่งแล้ว ผมจะวิ่งออกนอกวงแล้ว ตอนนี้ไม่มีคนจริงด้วย โอเค โอเค เอาอะไรมาให้ครับเนี่ย เขาจะชวนผมมา โอเค ตาย เอ้ย ผิด นี่ เออ ได้อยู่นะ แถวนี้ไม่มีคนใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงรถแล้วผมตกใจหมดเลย ไปไปไปวิ่งต่อวิ่งต่อ รู้สึกว่าเมื่อกี้เขาน่าจะยิงกันข้างบนนะ ผมจะขออนุญาตไม่ใช้รถละกันนะ เพราะว่ามันจะทำแบบว่าเป็นแบบเสียงให้คนอื่นรู้ตัว มาดูกันว่าตอนนี้เราจะได้ที่หนึ่งหรือเปล่า มาดูกัน ไปแล้ววิ่งต่อ วิ่งต่อเรื่อยๆครับ ผมจะวิ่งออกวงไหมเนี่ย เดี๋ยวจะไปหากระสุน AR กันนะ เพราะว่า SVD นี่ใช้กระสุน AR หรือเปล่า น่าจะใช่เพราะว่ามันไม่ใช่ VSS VS ใช้กระสุน SMG อันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะเป็นเสามั้งครับ กระสุนเต็มแล้วไม่ใช่เหรอ ไปไปวิ่งต่อวิ่งต่อวิ่งต่อไม่ต้องไปสน <laughs> โอ้มีแต่กระสุน SMG ได้กระสุน AR นั่นแน่ เสียงรถ เอ้าโอ้โหดู AWM ข้างหลัง โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถือว่าตอนนี้ก็ถือว่าแบบตาแรกของวันแล้วกันโอเคก็ประมาณนี้แหละครับ ผมอาจจะไม่ลงคลิปยาวนะเพราะว่า ไม่ง่ายขี้เกียจตัดต่อโอเคนะ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเคนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ